สวัสดีเช้าวันพุธ สิบแปด กันยา หกเจ็ด ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามนาที เนี่ยอาบน้ำแต่งตัวตอนเช้านะ เสร็จเร็วมาก เสร็จตั้งแต่เช้า แต่ก็จะต้องมาระเวิกวุ่นวือส่องต้นมงต้นไม้ก่อน ออกเดินทางไปทำงาน ก็กว่าจะออกก็บางที เจ็ดโมงครึ่งก็มี <laughs> อันนี้เราก็มาส่องพัฒนาการของคุณแก๊งบัวนะ เออเราคิดว่ามีพัฒนาการในการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างแบบ เอ่อ โอเค แล้วสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าไม่ต้องไปทำอะไรเขา ปล่อยๆไป ไม่ต้องไประเวิกสรรหา เดี๋ยวใส่นู่นใส่นั่นใส่นี่อะไรเงี้ย คือ คือ คือเอาให้น้อยที่สุด เพื่อ อ่า รักษาระบบนิเวศและอีกอย่างด้วยความที่เราก็เป็นคนมือหนักเนาะ ทุกครั้งที่เราจะเหยาะจะใส่จะหยดอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบเอาแค่เบามือเบามือ นี่ก็ไม่รู้ว่า กล้องจะทำให้เห็นถึงรากถึงดินอะไรข้างในได้ไหมนะ เออ เราก็เห็นว่าเขามีรากแตกแล้วก็ มีแบบใบเบยเล็กๆ หน่อเล็กๆ ผุดทยอย แตกมาให้เห็นเหมือนกันนะ แต่จากประสบการณ์ที่เราเคยปลูกบัวรอบที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นเราก็จะปลูกอยู่ประมาณสามอ่าง เจริญเติบโตงอกงามดีมาก แล้วตอนนั้นน่ะรับแดดดีด้วย เพราะว่าเราเอาเขาไปเลี้ยงไว้ตรงแก๊งนอกรั้วนะ งามๆอยู่ดีๆเลย พอตายตายพร้อมกันหมด แปลกมากเลยใบเขาจะทยอยไหม้นะ อืม นี่อันนี้ก็ มีแตกยอดใหม่ แต่เราก็เรียกภาษาบัวไม่ถูกนะว่าเขาจะต้องเรียกคำว่าอะไร ผุดก้านใหม่ ผุดหน่อใหม่ นะ อันนี้ก็คือลุ้นให้เขาเติบโตก่อน ส่วนลุ้นให้มีดอกนี่ อ่า ยังไม่คาดหวังนะ ก็ต้องให้ต้นเขาเติบโตแข็งแรง ในระดับหนึ่ง แล้วก็ต้องลุ้นแดดด้วยว่าอย่างน้อยจะได้แดด ดีขึ้นไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย อืม แต่ประมาณนี้เราก็โอเคแล้วนะ เราก็รู้สึกดี แต่ว่าเพื่อความสำเร็จของการปลูกมันก็ควรจะต้องมีดอก แต่อันนั้นก็รอ รอลุ้นรอชมกัน ต่อไปว่าจะมีดอกให้ชมไหม เดี๋ยวตอนเย็นต้องมาตัดดอกคุณเยอบิร่าแล้วแหละ นาง บานขั้นสุดแล้ว ส่วนอันนี้เราก็มาเห็น ว่าคุณเยอบิร่านางก็มีดอกใหม่ อันนี้เป็นสีเหลือง ปึ๊บ ผักกาดกองสีเหลืองก็ โรยราหมดแล้ว แต่เราว่าโมกพวงบ้านเราดู ดูดอกน้อยนะ <laughs> ดูไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่ หรือว่าแดดต่อวันไม่พอ ชึบชึบ คุณพุทธ พุทธซ้อน แล้วตอนนี้เทียนหยดสีม่วงก็ ทยอยมี มีช่อดอก นี่ มีช่อดอก คุณยี่โถ แล้วก็คุณแก้วก็ทยอยมีช่อดอก นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ คุณทองอุไรสีเหลือง ส่องสวนยามเช้า ดูสิ ต้นที่ดิฉันไม่ชอบ ก็มักจะงามเสมอ ทำไม นี่ ดูสิ ส่องพัฒนาการ ใบ ใบเขากำลังจะบานแล้ว อันนี้คุณสามกษัตริย์นะ ไม่ค่อยได้กล่าวชื่อถึง เดี๋ยวไว้ เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้เราก็คือกลับบ้านที่สุราษฎร์เนาะ แต่ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าเดินทางแค่เสาร์อาทิตย์ เดินทางเช้าวันเสาร์แล้วก็สี่โมงเย็นวันอาทิตย์ก็นั่งเครื่องกลับมาแล้ว มาถึงกรุงเทพก็น่าจะราวๆห้าโมงเย็น ไม่เกินหกโมง ลุ้นอย่างเดียว ลุ้นฝน ลุ้นฝนว่าจะตกหนักถาโถมหรือว่า จะมีพายุอะไรเข้าทำให้การบินต้องดีเลย์หรือเปล่า ต้องเลื่อนหรือเปล่านะ ลุ้น ลุ้นเรื่องฝนเท่านั้นแหละ นี่คุณครา โอเค ส่องเบาๆเมื่อวานตอนเช้าเราก็รดน้ำแล้ว ประกอบกับช่วงบ่ายก็ฝนตกอีก นะ แก๊งต้นไม้ยามเช้า โอเค ไปทำงานได้ สวัสดีเช้าวันศุกร์ ยี่สิบ กันยาหกเจ็ด ตอนนี้เราก็คือขึ้นมารดน้ำต้นไม้ที่ชั้นสามนะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันเสาร์เราต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้า เราก็คือขึ้นมารดน้ำต้นไม้ไว้ก่อน ตอนนี้คุณนอรีนก็ดูพัฒนาการแตกเติกอะไรก็เริ่ม เยอะแล้วนะ ส่วนคุณดอกบัวดินนี่เหมือนเดิม คือ ไม่มีตุ่มดอก ไม่มีอะไร ที่เห็นแววว่าจะมีดอก เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ให้ฉันกลับมาจากสุราษฎร์ก่อนนะ เจอกัน อ่ะ นี่ โอเค รดน้ำ เดี๋ยวจะไปรดน้ำแกงต้นไม้ชั้นหนึ่งต่อ อ่า คุณยี่โถบานเพียบเลย บันทึกภาพไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเผื่อวันอาทิตย์เย็นเรากลับมา นางจะห่อเหี่ยวไปซะหมดแล้ว เสร็จแล้วก็คุณทองอุไรก็ ทั้งบานทั้งโรยนะ แต่ก็คือ มีดอกเยอะพอสมควร ซึ่งขนาดต้นก็ถือว่าเล็กนะ แล้วก็นี่คุณ คุณแก้วก็มีตุ่มดอกรอบาน เอ วันอาทิตย์กลับมาจะทันเห็นไหมเนี่ย กลัวว่าจะบานซะก่อนนะ นี่แกงต้นไม้หน้าบ้าน เอ๊ะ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  แล้วก็คุณพระจันทร์ฉาย เดี๋ยวจะรดน้ำ โอ้ยแถวบ้านมีกาด้วย นะ คุณบัวฝรั่งจัสมินก็ทยอยแตกนะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะ รดน้ำแล้วก็จะ หยดน้ำปุ๋ยให้คุณบัวด้วยนะวันนี้ เฮ้ เห็นบางสิ่งบางอย่าง ผุดขึ้นมา คืออันนี้ นี่นี่นี่เห็นไหมเขียวๆแน่ นี่ ชื่อมีเยอะมากเลย ชื่อ อ่า ลิลเลียเมซอน ว่านนางกวักมหาเศรษฐี ว่านเศรษฐีมหาโชค แล้วก็ยังมีชื่ออื่นๆอีกนะ ซึ่งเราจำไม่ได้แล้ว ส่วนอันนี้ยังไม่ผุดแต่แค่ หัวเขาขึ้นมาสูงเฉยๆ อ่า นะ ส่วนอันนี้ <laughs> จะ จะรอดไหมเนี่ย ดูทำท่าเหมือนจะเหี่ยวเหี่ยว อ่ะ ตอนนี้ แก๊งคุณบอลสีนี่หักระเนระนาด เริ่มล้มเริ่มอะไร แต่ก็ ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดี เพราะว่า กว่าจะได้กลับมาก็เย็นวันอาทิตย์เนาะมาถึงกรุงเทพ ก็ต้องปล่อยให้อยู่ในสภาพนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะรดน้ำต้นไม้นะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ ยี่สิบเอ็ด กันยา หกเจ็ด ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะ ก็เตรียมเดินทาง เดี๋ยวก็จะเรียก แก๊ปไปสนามบิน นี่เราก็ส่องคุณต้นไม้ก่อนที่จะเดินทางนะ นี่ ดูท่าว่าไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำนะ เพราะว่าฝนตกกันอย่างชุ่มฉ่ำจริงๆ แล้วเมื่อวานก็คือฝนตกเยอะ แล้วก็ได้ข่าวว่าภาคใต้เนาะ สุราษฎร์ธานีก็ฝนตกชุกเหมือนกัน แสดงว่าฝนตกทั่วทั้งประเทศ ดิฉันก็ ไปลุ้นอีกทีว่าที่บ้านจะตกหนักขนาดไหน นะ สองบรรยากาศ เสาร์อาทิตย์นี้ก็เลยไม่ได้ทำงานสวน แต่ว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยให้กับคุณต้นไม้แล้ว เพราะว่าสัปดาห์นี้เราจะไม่อยู่บ้านที่กรุงเทพ อ่าฮะ โอเค เตรียมตัวออกเดินทางได้ ขึ้นเครื่องแล้ว
ในกระเป๋าเก้าอี้ด้านหน้าที่นั่งของท่านหรือติดต่อลูกเรือได้เลยค่ะ The guests now be serving passengers who have a spread booking on website w w w dot air asia dot com. Kindly prepare your boarding pass for verification. Mobile duty and place luggages. Kindly contact our cabin crew for making purchase. Thank you.
ปิ้ง <laughs> ปิ๊งแป้งปิ๊งแป้งอะไรคุณ ตอนนี้เราก็ เอ่อ เดินทางมาถึงบ้านเราที่สุราษฎร์ธานีแล้วนะ กับสวนปาล์มน้อยๆของเรา ตอนนี้ก็ แปดโมงห้าสิบเอ็ดนาที ลูกของคุณน้าที่เขาช่วยดูแลบ้านกับสวนให้เราเนี่ย เขาก็ไปรับเราที่สนามบินเนาะ เราก็เลยบอกเขาว่าช่วงเช้าอ่ะ เราขอเคลียร์บ้านทำความสะอาดตรวจเช็คความเรียบร้อยของบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆอ่ะ ค่อย อ่า ไปกินข้าวไปนอนอยู่ที่บ้านเขาเนาะ ก็คือช่วงเนี้ย อ่า เขาบอกว่าฝนตกทุกวันเลย <coughs> และตอนนี้ฝนก็กำลังตกแบบ ปรอยๆนะ เขาเรียกว่าปรอยๆโปรยๆ นี่ นี่ นี่ก็คือ อ่า ที่มาของบอนสีบ้านคุณพ่อ นี่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ชื่อหรอก ตอนนั้นเราก็คือขุดไปแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้าน นี่ ต้นตำรับฉบับดั้งเดิมของที่บ้านเราก็ยังอยู่นะ ก็ยังดูงามน่ารักสดใส แล้วก็เมื่อตะกี้พอมาถึงนะ เราสะดุดใจกับนี่ก่อนเลย นี่ คุณดอกเข็มขาว ดอกเข็มขาวที่บ้าน ดอกดกดีจังเลยอ่ะ ดอกดกดีจังเลยค่ะ คุณเข็ม แล้วต้นนี้ก็คือบุหงาสาหลีที่เรากับแฟนเอามาปลูกไว้ ก่อนหน้าที่พ่อกับแม่จะย้ายไปอยู่ชุมพร ก็น่าจะเอามาปลูกก่อนพ่อกับแม่ย้ายไปสักปีสองปีได้นะ ตอนนี้ก็ต้นใหญ่ มีดอก มีดอกให้ชมแล้ว นะ นี่บรรยากาศหน้าบ้าน แต่รอบนี้ก็ ค่อยยังชั่วหน่อยก็คือ หญ้ารกน้อยลง เพราะว่าจ้างเขา เอ่อ เขาเรียกว่าฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าเนาะ เออ ก็ค่อยยังชั่วหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลบ้านและสวนให้ ให้หนูด้วยนะ อืม บรรยากาศ รอบบ้าน นี่เดินพา พาทัวร์ซะก่อน เดี๋ยวฝนตกหนัก เดี๋ยวจะไม่ได้เดินเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปทำความสะอาดบ้าน เคลียร์อะไรต่างๆ อึบ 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 นี่ก็คือมายกล่องแล้วแหละ แต่เราว่าฝนมันตกหนักจนสุดท้าย ร่องมันก็ตื้นอยู่ดีอ่ะ นี่ก็เป็น ต้นปาล์มที่ ลงปลูกใหม่ ปึ๊บ ต้นปาล์มที่ ลงปลูกใหม่ อืม หวังว่ารอบนี้จะ เติบโตงอกงามเนาะ นี่เป็นรอบที่สองแล้วที่ปลูกใหม่ เพราะว่ารอบแรก ตายไป หลายต้นเลย จาก สี่สิบเจ็ด ต้น เหลืออยู่ สิบ ต้นได้ เพราะว่า แล้งมาก แล้งแบบไม่มีฝนเลย แล้วพอซึ่งก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่จะแล้งก็ เหมือนจะน้ำท่วมมั้ง แล้วก็ต้นปาล์มก็ จมมิดยอดเลย <laughs> คือแบบดวงดิฉันนี่มันไม่ถูกกับการเกษตรไงเนี่ยทำอะไรแบบนี้ไม่ขึ้นเลย แต่ก็ต้องอาศัยความพยายามเนาะ แล้วก็ต้องลองดูก่อนแหละ อย่าเพิ่งโทษดวงชะตาเนาะ มันต้องลองดูก่อน อืม ต้นที่เขารอดที่เขาใหญ่มันก็พอมี อันนี้น่าจะเป็น ต้น เอ่อ ต้นรอบแรกเลยที่ ที่รอดมาได้นะ ต้น ถ้าเป็นต้นพวกนี้ที่เป็นรอบแรกก็จะได้ครบหนึ่งปีแล้ว แล้วว่าต้นไซส์ใหญ่ๆพวกเนี้ย ที่น่าจะ รอดจาก มรสุมรอบแรก ก็จะอายุครบหนึ่งปี ส่วน รอบที่สองที่ลงปลูกก็เพิ่งจะปลูกเมื่อกรกฎาที่ผ่านมานี้เอง อืม มันคืออะไรนะ เฟิร์นเหรอ อืม พอแล้งก็แล้งเกิน พอฝนตกหนักก็หนักเกิน แม่ ไม่มีอะไรพอดี แต่รอบนี้ก็ดีขึ้นเลย คือหญ้ามันไม่แบบ เยอะหนักถาโถมเนาะ แต่สวนที่ติดกับเราเนี่ยสิ อุตส่าห์ลงทุนไถที่นู่นนั่นนี่โน่น แต่เขาไม่ทำอะไรสุดท้ายปล่อยรกเหมือนเดิม แต่ก็นะ มันก็สิทธิ์ของเขาเนาะ เขายังไม่พร้อมที่จะลงปลูกก็ว่ากันไม่ได้ แหม ถ้ามีตังก็ว่าจะซื้อต่อซะนี่ แต่บังเอิญไม่มี <laughs> ก็ได้แต่ฝันต่อไป ค่ะ Priyada's Garden and แมวขี้ดื้อ ตอนนี้ก็คือ กลับมาบ้านที่สุราษฎร์ธานีเนาะ แวะดู ต้นปาล์ม น้อยๆ แล้วก็ส่องสภาพ บ้านสวน ว่ายังอยู่ดีนะ ยังปลอดภัยนะ อ่า เดี๋ยวดูตรงนี้เสร็จก็จะกลับเข้าไปทำความสะอาดบ้าน แก๊งพวกนี้เราว่าอาจจะเป็น ต้นปาล์มที่ปลูกใหม่หรือเปล่า หรือยังไงนะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่สูง น้ำมันไม่ท่วม เราก็ว่า ละแวกฟากเนี้ยน่าจะเป็นปาล์มเซตแรก แต่ต้นน้อยๆที่เห็นไกลๆแถวๆนู้นน่ะ น่าจะเป็นต้นที่เพิ่งปลูกตอนเดือนกรกฎาเนาะ ถ้าอยู่ดีๆเดินแล้วหวบก็แสดงว่า ดินมันจมเนาะ เออ เพราะว่ามันก็ฝนตกก็ ดินมันก็จะแบบนิ่มๆ แต่เดินง่ายกว่า ปีที่แล้ว กับตอนต้นปีเยอะเลย เพราะว่าหญ้ามันน้อยลงนะ นี่สภาพ สวนน้อยๆของดิฉัน ก็ หวังว่ารอบนี้ จะเห็น พัฒนาการบ้างเนาะ แต่ตอนนี้ตัวอะไรไม่รู้ไต่ขาขึ้นมาแล้ว <laughs> นี่ต้นปาล์ม แล้วก็สภาพ บ้านบรรยากาศโดยรอบนะ ก็ดีนะร่มรื่น จริงๆมันก็เหมาะที่จะมาใช้ชีวิตหลังเกษียณอยู่นะ แต่ดิฉันก็ รอดูแหละสัก อ่ะสิบห้าปียี่สิบปีหลังจากเนี้ยแถวนี้มันจะปรับเปลี่ยนพัฒนามีอะไรที่ เอ่อ เขาเรียกว่า มากขึ้นกว่านี้ไหมอะเนาะ เพราะว่าดิฉันกับแฟนก็ ไม่มีลูกอะ ดูทรงก็คงต้องอยู่กันเป็นแบบสองคนตายายอย่างเงี้ยถ้าเกิดหลายๆอย่างมันมันยังไกลเกินไปเช่นโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยนะ ไม่งั้นก็แบบเออ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไง แต่ก็ หวังว่าที่ดินตรงนี้ก็หวังว่า จะพอเป็น แหล่งรายได้ได้บ้างเนาะ เออ ช่วงนี้ยังมีเวลาลองผิดลองถูกเพราะถ้าเกิดมาทำตอนที่เกษียณอายุแล้วมันก็แก่เกิน ไหนจะเรื่องการ พวกกำลังทรัพย์ในการหาเงินมาลงทุนอีกเนาะ ตอนนี้ ลงทุนได้ลองได้ก็ ก็ต้องลอง ถ้าลองแล้วไม่ work สุดท้ายแล้ว อ่ะต้อง ต้องแบบ เป็นวิถีชีวิตคนกรุงคือใช้ชีวิตในกรุงเทพอันนั้นก็ว่ากันอีกทีนึง เนาะ อ่านี่ก็สภาพบ้าน และสวนของดิฉัน ก็ต้องแวะเวียนมาบ้างให้ชาวบ้านร้านตลาดเขาเห็นว่าเออ เจ้าของบ้านเขากลับมาเนาะอะไรแบบนี้ ไม่ใช่แบบว่าทอดทิ้งสวนทอดทิ้งบ้านเนาะ เราก็แบบหาทำอะไรต่างๆแล้วก็กลับมาดูบ้าน ดูสวน เดี๋ยวดิฉันก็กลัวเรื่องการครอบครองปรปักษ์เหมือนกันถ้าแบบหายเงียบแล้วไม่มาดูไม่อะไรเนาะ เออก็ต้องมีการแสดงตัวกันบ้าง ว่าดิฉันค่ะเจ้าของบ้านเจ้าของสวนค่ะ ดิฉันก็แวะเวียนมาบ้านนะคะอะไรค่ะอะไรอย่างนี้ เออ อ่ะก็ส่องกันประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็จะกลับไปเคลียร์บ้านทำความสะอาดบ้านและ ชั้นหนึ่งชั้นสองห้องนงห้องน้ำ กวาดบ้านอะไรต่างๆนะ นี่ โอ้รอบนี้กลับมาเราว่าชื่นใจพอสมควรเลยได้เห็นสภาพสวนประมาณนี้ก็โอเคแล้ว นอกนั้นก็ลุ้นรอดนะ <laughs> ลุ้นรอดตลอด ต้นไม้ที่บ้านที่กรุงเทพปลูกอะไรก็ลุ้นรอด มาปลูกปาล์มที่นี่ก็ลุ้นรอดอีกแล้ว แม่ อึ๊บ ส่องหลังบ้านสิ อือฮึ ค่ะ เดี๋ยวทำงานบ้านอะไรเสร็จ ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวค่อยมาส่องใหม่ตอนบ่าย เฉียดฉิวมาก ใส่ปุ๋ยเสร็จพอดีเลย ฝนตกพอดีเรามีปุ๋ยที่เราซื้อไว้นานแล้วนะ ก็คือ ศูนย์ขีดสามขีดศูนย์ แล้วเราก็คือได้ถือว่านับจำนวนต้นปาล์มด้วย ทั้งหมดมันที่ลงปลูกอ่ะ ห้าสิบสอง ต้น แต่มันมีต้นหนึ่งมันสะง้องสะแงง ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ก็เลยตีว่ามี ห้าสิบเอ็ด ต้นนะ ห้าหนึ่งต้นนะ เดี๋ยวก็คือจะอาบน้ำ จะว่าไปนางเหมือนเดซี่นะ มีความคล้ายดอกเดซี่อยู่นะเนี่ย เป็นดอกไม้ป่า เป็นหญ้าป่าสักอย่าง แต่ว่าสวย แล้วเราก็ได้กลิ่นหอมของดอกไม้อะไรไม่รู้อะ เราก็เรียกไม่ถูกแต่กลิ่นหอมจังเลย ลอยอบอวนมาตามสายลม และนี่ก็คือทางเข้าหน้าบ้านเรา นี่ ถึงบ้านเราแล้ว เราไปนอนบ้านน้าเนาะเมื่อคืน กินคงกินข้าวเช้าอะไรเสร็จก็เอ๊ะ น้าหายไปไหนก็โทรไป อ๋อ น้าไปเก็บเห็ด เราก็เลยว่าเออ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูกลับมานั่งเล่นนอนเล่นที่บ้านก่อนนะ อะไรแบบนี้ เออ นี่ก็เดินมาระหว่างทางก็เมาท์มอยกับคุณป้าแถวบ้าน <laughs> ก็เมาเมาเมาสนามบินสุราษฎร์ธานี นี่ มาถึงสนามบินแล้ว เครื่องเราขึ้น หกโมงเย็นนะ ตอนนี้ ห้าโมง เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เตรียมเดินทางกลับบ้านกรุงเทพ นี่แน่ กลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพแล้ว ตอนนี้ หนึ่งทุ่มสี่สิบสองนาที ก็คือกลับมาพร้อมกับฝนพรำโปรยปลายที่กรุงเทพนะ แต่ตอนที่อยู่สุราษฎร์ก็คือฝนตกน้อยนะ แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์ทั้งวันที่สุราษฎร์เนี่ย ฟ้าแจ่มใสมากแดดดีเชียว กลับมาถึงกรุงเทพก็ฝนชุ่มฉ่ำ ก็คือเหมือนกับว่าฝนตกหนักก่อนที่เราจะมาถึงนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้ว กลับมาถึงก็ส่องคุณต้นไม้ อ้าว คุณบัวอ่างนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆใบไหม้อ่ะ แต่ว่านอกนั้นก็ปกตินะ จะมีปัญหาแค่อันนี้ว่าทำไมอยู่ๆใบไหม้ เอ๊ะ ดิฉันก็ไม่ได้ทำอะไร แปลกๆพิสดารนะ อ่า นี่ คุณต้นไม้ก็อยู่กัน ปกติ สองต้นไม้หน้าบ้าน คุณชบาบาน แน่ อ่า คุณแก้ว แก้วลิลลี่ โหนี่ดีนะ ยังมาทันเห็นนางบาน ดูสิ ไม่งั้นเดี๋ยวเจอฝนตกหนักๆก็อาจจะไม่เห็นนางบาน น่าจะแบบร่วงโรยเพราะถูกน้ำฝนทำร่วงนะ ดูสิ ดูสิ เนาะ อืม นี่แหละ กลับมาก็ส่องคุณต้นไม้ดอกไม้ต่อที่บ้าน อือหือ ใครทอดปลาเค็มเนี่ย หิวเลย หิวเลย เป็นแบบปลาเค็มแบบทอดปลา โอ้ย ท่าทางน่าจะอร่อยน่าดู นะ กลับมาถึงบ้านแล้ว กือกือก็ร้องแง่แง่แง่ โห ดูแก๊งบอลสี กลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพแล้วปลอดภัยดี อ่า นี่ก็ พี่ๆที่ออฟฟิศเราเขาก็แซวนะ โห เองเดินทางแบบกลับใต้ไปดูที่อารมณ์เหมือนคนรวยเลยเนาะ อารมณ์แบบว่าเดินทางแบบเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ เราก็บอกโห มันจำเป็นพี่ก็ทำไงได้อะ เออ และอีกอย่างก็ใช้เวลาแบบหกเดือนกลับใช่ไหม ตอนนั้นก็เก็บตังค์สิ เออ ก็ต้อง เพราะว่ามันไม่กลับก็ไม่ได้อะ ก็ต้องแบ่งกลับทั้งสุราษฎร์แล้วก็ชุมพรเนาะ เดี๋ยวก็แมตช์ต่อไปก็กลับอีกทีก็กลางเดือนตุลา เราก็ลุ้นว่าแม่ จะไหวไหมที่จะนั่งรถกลับมา มาเยี่ยมบ้านมาเที่ยวบ้านที่สุราษฎร์นะ ถ้าเกิดสภาพร่างกายแม่โอเค พอนั่งรถไหวก็จะ พามา มาเยี่ยมบ้านที่สุราษฎร์ให้หายคิดถึง แต่ถ้านั่งรถไม่ไหวหรือว่ามีอาการ เวียนหัวตัวร้อนก็ อดอีกตามเคยนะคะคุณแม่ แล้วก็คุณพ่อด้วยเออ นะ งั้นคลิปนี้ก็คือขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ เราเดินทางกลับมาถึงกรุงเทพแล้ว โดยสวัสดิภาพก็เหลือ เคลียร์ข้าวของเสื้อผ้าต่างๆที่ซักตากไว้ แล้วก็เก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปลอดภัยดีจ้า ถึงบ้านแล้ว เย้